เชอรี่ไหมจ๊ะ
แวะมาลองดูนี่ก่อนสิ
มะพร้าวไหมจ๊ะ ไม่เหรอ ไม่เอาหน่อยเหรอ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ขอบคุณครับ
แม่สาวน้อย ลองชิมนี่ดูสิ โอ้ เอานี่ไปใช้สิจ๊ะ
รับหมวกไหมสาวน้อย
อ้าว <laughs> อยู่นี่เอง
ไม่ได้ ใหญ่ไป นี่ลองนี่
ดอกไม้เมืองร้อน
ไง จุ๊บกันยังเนี่ย
ยังพอเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆผู้นี้ช้ามันเต่าคลาน นี่ไปตามฟลาวเดอร์มาสิ เราต้องช่วยกันดันเรื่องนี้อย่างด่วน
เคในหัว
เอาเลยถอยหลังหน่อยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เข้ามาเลย